ความขัดแย้งจนถึงขั้นแตกหักในระหว่างผู้นำของไท่ผิง ในที่สุดก็เหลือหงซิ่วฉวนกษัตริย์สวรรค์แต่องค์เดียวที่ยังคงเป็นประมุขของไท่ผิงอยู่ ยังผลให้กำลังทหารฝ่ายรัฐบาลทำการรุกรบและโจมตีไท่ผิงตามบริเวณที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์รุนแรงมากยิ่งขึ้นทั้งด้านเหนือและใต้ของลุ่มแม่น้ำฉางเจียงนับตั้งแต่ปีค.ศ. 1853 เป็นต้นมา ทั้งอานชิงและหนานจิงต้องถูกคุกคามอย่างหนัก เจิงกัวฟานกับบรรดาผู้นำทางฝ่ายรัฐบาลพากันชื่นชมยินดีถึงขนาดคาดกันว่าไท่ผิงจะยืนหยัดต่อสู้ต่อไปได้ไม่ถึงปีแต่ผู้นำทางทหารที่มีความสามารถซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ของไท่ผิงก็ก้าวขึ้นมาแทนที่ผู้นำรุ่นแรกมีเฉินอี้เฉิงหลี่ซิ่วเฉิงและคนอื่นๆ เฉินอี้เฉิงเป็นทหารไท่ผิงที่มีความสามารถและกล้าหาญเข้าร่วมกับไท่ผิงตั้งแต่อายุ 14 ปี หงซิ่วฉวนแต่งตั้งเฉินอี้เฉิงให้เป็นแม่ทัพในยามไท่ผิงเกิดวิกฤตร้ายแรงเนื่องจากขาดแม่ทัพเพราะการฆ่ากันเอง ไท่ผิงเปิดฉากรุกใหญ่อีกครั้งเฉินอี้เฉิงนำกำลังทหารไท่ผิงเข้าโจมตีค่ายใหญ่เหนือของรัฐบาลในตอนปลายเดือนกันยาปีค.ศ. 1858 จนแตกพ่าย แล้ววันรุ่งขึ้นยังยกกำลังเข้าโจมตีกำลังทหารค่ายใหญ่ใต้ที่ยกมาช่วยค่ายใหญ่เหนือจนย่อยยับจากนั้นก็ยกกำลังบุกผูโคโดยแยกทหารเข้าโจมตีพร้อมกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังผลปรากฏว่าค่ายใหญ่เหนือซึ่งมีกำลังถึงแสนกว่าคนต้องแตกยับเยินกำลังทหารไท่ผิงยกขึ้นไปหยางโจวในตอนต้นเดือนตุลาคมแม่ทัพฝ่ายรัฐบาลถึงกับทิ้งเมืองหลบหนีไป ไท่ผิงสามารถทำลายการปิดล้อมของฝ่ายรัฐบาลได้สำเร็จต่อมาในเดือนพฤศจิกายนเจิ้งกัวฟานทุ่มกำลังเข้าโจมตีซานเหอที่ไท่ผิงสร้างป้อมปราการไว้โดยรอบ เฉินอี้เฉิงนำกำลังทหารรีบรุดไปถึงและเข้าโจมตีกองทัพหูหนานทหารไท่ผิงที่รักษาป้อมปราการก็ยกกำลังออกโจมตีกระหนาบ กองทัพหูหนานต้องแตกพ่าย ทั้งหลี่ซุนปินแม่ทัพและเจิงกัวหัวน้องชายของเจิงกัวฝานต้องเสียชีวิตในการรบชัยชนะครั้งนี้ยังผลให้เฉินอี้เฉิงได้รับแต่งตั้งจากหงซิ่วฉวนให้เป็นอิงหวางหลี่ซิ่วเฉิงได้รับแต่งตั้งเป็นจงหวาง ในเดือนเมษายนปีค.ศ. 1859 หงเหลินกันลูกพี่ลูกน้องของหงซิ่วฉวนซึ่งนับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ เคยไปอยู่ที่ฮ่องกงและเป็นผู้ที่สนใจศึกษาวิชาความรู้ของชาวตะวันตกได้เดินทางมาถึงเทียนจิงเมืองหลวงของไท่ผิง หงซิ่วฉวนแต่งตั้งให้กันหวางและมอบหมายให้ทำงานด้านการเมือง หงเหลินกันผู้นี้เป็นผู้นำคนเดียวของไท่ผิงที่มีความรู้เรื่องโลกภายนอกพยายามเสนอปรับปรุงแก้ไขปัญหาต่างๆของไท่ผิงโดยเขียนขึ้นเป็นบทประพันธ์มีชื่อว่าชี้นำใหม่ต่อรัฐบาล หงเหลินกันถือหลักว่าความมั่งคั่งของประเทศชาติอยู่ที่การใช้คนและการกำหนดนโยบาย จะต้องสร้างพื้นฐานให้เข้มแข็งด้วยการกำหนดนโยบายรวมอำนาจไว้ส่วนกลาง แต่ก็สรุปว่าแผนพัฒนานี้ยังทำไม่ได้ในปัจจุบัน แผนพัฒนาจึงค้างอยู่เพียงนี้ หงเหลินกันเสนอแผนยุทธศาสตร์ในที่ประชุมผู้นำทางทหารไท่ผิงเมื่อเดือนพฤษภาคม ปีคริสตศักราช 1860 ให้ไท่ผิงยกทัพไปยึดซูโจว หางโจว และเซี่ยงไฮ้ทางบริเวณตอนใต้ของแม่น้ำฉางเจียง แล้วจึงบุกเข้ายึดมณฑลเจียงซีและหูเป่ยบริเวณตอนกลางของแม่น้ำฉางเจียงให้ได้ ถ้าทำได้เช่นนี้กำลังทหารรัฐบาลก็ไม่อาจคุกคามอานชิ่งซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่มีผลถึงหนานจิงโดยตรงอีกต่อไป กองทัพไท่ผิงก็ได้ยกไปทางตะวันออกยึดเมืองต่างๆได้ภายในเวลาไม่ถึง2 เดือนก็สามารถครอบครองดินแดนส่วนใหญ่บริเวณตอนใต้แม่น้ำฉางเจียงไว้ได้ ระหว่างที่กองทัพไท่ผิงกำลังมีชัยรุกคืบหน้ามาเรื่อยๆตระเตรียมเข้าโจมตีเซี่ยงไฮ้นั้นในวันที่ 26 พฤษภาคม ปีคริสตศักราช 1860 เซอร์เฟเดริก บรูซ ทูตบริติชและเดอบูบูรอง ทูตฝรั่งเศสก็ได้ออกแถลงการร่วมกันว่าจะป้องกันเซี่ยงไฮ้ด้วยกำลังอาวุธ บรูซได้ส่งรายงานไปถึงกระทรวงการต่างประเทศบริติชประณามกองทัพไท่ผิงว่าเป็นเหล่าโจรผู้ร้าย ต่อมาในเดือนมิถุนายน เฟเดริก ทาวเซน วอร์ด ทหารรับจ้างและนักเสี่ยงโชคชาวอเมริกันก็ได้ติดต่อพวกพ่อค้าจีนในเซี่ยงไฮ้เสนอว่าจะระดมทหารรับจ้างชาวยุโรปมาช่วยสู้รบกับกบฏไท่ผิง โดยให้พ่อค้าจีนสนับสนุนเงินและอาวุธ ถ้ายึดได้เมืองไหนจะได้รางวัลเป็นเมืองเมืองไป พ่อค้าจีนตกลง การจัดตั้งขึ้นเป็นกองกำลังสู้รบนี้ หน่วยแรกมีชื่อว่ากองกำลังปืนเล็กยาว มีชาวต่างชาติ 200 คน และชาวจีนอีก 200-300 คน กองกำลังนี้ยกไปโจมตีซ่งเจียงที่อยู่ห่างจากเซี่ยงไฮ้ราว 30 ไมล์เมื่อเดือนมิถุนายนแต่ล้มเหลว เมื่อกลับมาเซี่ยงไฮ้วอร์ดก็ได้จัดตั้งกองกำลังของตนใหม่ โดยใช้อาวุธใหม่ๆทันสมัยจำนวนมาก มีกองทหารชิง 7,000 คนเป็นกองหลัง ได้โจมตีซ่งเจียงอีกในตอนกลางเดือนกรกฎาคมปีคริสตศักราช 1860 และยึดได้ วอร์ดได้รับรางวัล 133,000 เหรียญเงิน ต้นเดือนสิงหาคม วอร์ดนำกำลังของตน มีทหารแมนจู 10,000 คนสนับสนุน โจมตีเมืองชิงปู้ 2 ครั้ง แต่ประสบความล้มเหลวทั้ง2 ครั้ง วอร์ดเองได้รับบาดเจ็บในวันที่ 17 สิงหาคม กองทัพไท่ผิงก็ได้เข้าโจมตีเซี่ยงไฮ้ หลี่ซิ่วเฉิงนำทหารไท่ผิง 3,000 คน บุกเข้าตัวเมืองหลังกวาดล้างทหารชิงบริเวณชานเมืองหมดสิ้นแล้ว เมื่อทหารไท่ผิงไปถึงประตูเมือง ทหารต่างชาติก็ระดมยิงจนหลี่ซิ่วเฉิงต้องนำทหารของตนถอยออกมาไม่ได้สู้รบด้วย ทางด้านกองทัพไท่ผิง หลังจากพิชิตด้านตะวันออกแล้วก็มุ่งหน้าเข้าพิชิตด้านตะวันตกต่อไป โดยแยกกันเป็น2ทัพ กองทัพหนึ่งเฉินอี้เฉิงเป็นแม่ทัพ มุ่งขึ้นไปทางเหนือของแม่น้ำฉางเจียง จากอานฮุยเข้าหูเป่ยส่วนอีกทัพหนึ่งหลี่ซิ่วเฉิงเป็นแม่ทัพบุกทางใต้ของแม่น้ำฉางเจียงผ่านเจียงซีเข้าหูเป่ยแล้วมาบรรจบกันที่อู่ฮั่นตามแผน แต่เมื่อกองทัพแรกของไท่ผิงยกมาถึงหวงโจวห่างจากฮั่นโคเพียง50กิโลเมตรก็พอดีกันกับเซอร์แฮร์รี่ปาร์คกงสุลบริติชเดินทางมาฮั่นโคเพื่อรวบรวมข่าวกรองว่าด้วยสถานการณ์ตามบริเวณแม่น้ำฉางเจียงได้เดินทางมาพบเฉินอี้เฉิงที่หวงโจวพร้อมกับพ่อค้าบริติช2คน โดยบอกกับเฉินอี้เฉิงว่า เมืองทั้ง3คืออู่ชางฮั่นหยางและฮั่นโคเป็นศูนย์กลางการค้าที่มีผลประโยชน์ใหญ่หลวงการค้าย่อมจะเสียหายถ้าเพียงแต่เมืองใดใน3เมืองนี้ถูกไท่ผิงยึดได้ ด้วยเหตุนี้จึงแนะนำเฉินอี้เฉิงให้ปลีกตัวออกมาเสียจากเมืองทั้ง3นี้โดยที่กองทัพไท่ผิงทั้งสองทัพยังไม่เข้ามาบรรจบกันเซอร์แฮร์รี่ปาร์คจึงอ้างว่ากองทัพไท่ผิงอีกกองทัพหนึ่งก็ยังไม่อาจบุกเข้าไปในมณฑลเจียงซีได้เลย ลำพังกองทัพเฉินอี้เฉิงย่อมไม่อาจสู้รบกับกองทหารรัฐบาลที่อู่ชางได้ และในขณะเดียวกันกองทหารรัฐบาลที่อานฮุยก็อาจยกเข้าโจมตีกองทัพเฉินอี้เฉิงทางด้านหลังได้ด้วย ตามหลักฐานของทางจีนเองอ้างว่าเหตุผลของแฮร์รี่ปาร์คนี้ทำให้เฉินอี้เฉิงลังเลจึงเลื่อนการโจมตีอู่ฮั่นออกไป แล้วทำหนังสือถามไปถึงเมืองหลวงของไท่ผิงเพื่อขอคำสั่ง ครั้นเมื่อถึงกำหนดเวลาที่กองทัพทั้งสองของไท่ผิงมาประจบกันตามที่ตกลงกันไว้เฉินอี้เฉิงไม่ได้รับข่าวจากหลี่ซิ่วเฉิงเลยด้วยความห่วงใยสถานการณ์ด้านอานชิงเฉินอี้เฉิงจึงถอนกำลังทัพของตนกลับไปอานฮุยในกลางเดือนเมษายน ครั้นเมื่อคำสั่งจากเมืองหลวงมาถึงโดยให้รุกคืบหน้าไปอู่ฮั่นตามแผนเดิมเฉินอี้เฉิงก็ได้นำทัพออกจากหูเป่ยทางด้านหลี่ซิ่วเฉิงเองก็ยกทัพมาล่าช้ากว่าที่กำหนดไว้เดิมด้วยเพราะกว่าจะเคลื่อนทัพออกไปจากบริเวณซูโจวฉางโจวก็ล่าไปถึงเดือนตุลาคมยิ่งกว่านี้ระหว่างเดินทัพหลี่ซิ่วเฉิงยังสนใจที่จะได้ทหารใหม่เข้ามาสมทบจนละเลยกำหนดเวลาที่นัดหมายไว้กับเฉินอี้เฉิงปรากฏว่ากองทัพหลี่ซิ่วเฉิงมีทหารมากขึ้นรวมทั้งสิ้นจำนวน 500,000 เศษ แต่มาถึงอูชางในเดือนมิถุนายนปีค.ศ. 1861 ล่าช้ากว่ากำหนดที่นัดไว้ถึง2เดือนกำลังทัพไท่ผิงก็อยู่ระหว่างทรงกับสุดไม่อาจกอบกู้หรือแม้แต่รักษาสถานการณ์ทางทหารให้คงเดิมได้มีแต่จะเสื่อมทรามลงไปทุกทีจนถึงการอวสาน เมื่อกองทัพไท่ผิงทั้งสองกองทัพต้องถอยออกไปทางด้านตะวันออกแล้วกองทัพหูหนานก็ฉวยโอกาสจังหวะนี้รุกคืบหน้า ในปีค.ศ. 1860 เจิ้งกัวฟานผู้ก่อตั้งกองทัพหูหนานก็ได้รับความเชื่อถือไว้วางใจจากราชสำนักแมนจูเป็นพิเศษ โดยได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้สำเร็จราชการมณฑลเจียงซู เจียงซี และอานฮุย และต่อมายังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นข้าหลวงใหญ่ฝ่ายทหารมีอำนาจบังคับบัญชากำลังทหารทั้งหมดในบริเวณเหนือและใต้ของแม่น้ำฉางเจียง แผนยุทธศาสตร์ตอนนี้ของเจิงกัวฟานอยู่ที่ว่าจะต้องยึดอานชิ่งให้จงได้ เพราะอานชิ่งเป็นฐานที่มั่นที่สำคัญที่สุดของไท่ผิง ถ้ากองทัพรัฐบาลยึดอานชิ่งได้ก็จะทำให้การบุกหนานจิงเมืองหลวงของไท่ผิงเป็นไปโดยสะดวก ขณะเดียวกันทางฝ่ายไท่ผิง เมื่อแผนเดิมล้มเหลวลงแล้ว ก็ไม่มีทางเลือกอื่นให้เลือก นอกจากจะต่อสู้ป้องกันอานชิ่งไว้จนสุดชีวิต ศึกอานชิ่งซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อเดือนเมษายนปีคริสตศักราช 1861 ดำเนินไปอย่างดุเดือด โหดร้าย ตลอดเวลา 4 เดือนเต็ม ภายในเมืองถึงขนาดอดอาหาร ทหารไท่ผิงประจำเมืองนี้มีทั้งสิ้น 16,000 คน ยืนหยัดสู้ตายรวมกับแม่ทัพ ไม่มีใครยอมแพ้แก่ศัตรูแม้แต่คนเดียว ความจริงถ้าหลี่ซิ่วเฉิงยกทัพเข้าโจมตีอู่ชาง ทหารของเจิงกัวฟานก็ยังไม่อาจบุกเข้าถล่มอานชิ่งจนถึงแตกได้ เพราะจำเป็นต้องส่งกำลังไปช่วยอู่ชาง ภายหลังเมื่อหลี่ซิ่วเฉิงถูกจับเป็นแล้ว ให้การเมื่อถูกทหารรัฐบาลสอบสวนก็ยอมรับว่าตนเองคิดผิดไป อาจเป็นด้วยเจตจำนงของฟ้าก็เป็นได้ ส่วนกองทัพของเฉินอี้เฉิงที่ยกมาช่วยในเดือนเมษายนก็ไม่อาจโจมตีกองทัพหูหนานให้แตกพ่ายได้ ครั้นเมื่ออานชิ่งแตกกองทหารฝ่ายรัฐบาลยกกำลังออกไล่ล่าทหารไท่ผิงทั่วไปทุกหนทุกแห่ง เมื่อหงซิ่วฉวน กษัตริย์สวรรค์ทราบข่าวนี้เข้าก็พิโรธสั่งปลดหงเหลินกันกับเฉินอี้เฉิงออก แล้วตั้งหงเหลินฟ้ากับหงเหลินตะพี่ชายของตนเข้าบริหารไท่ผิงแทน นับว่าเป็นการเร่งการอวสานของอาณาจักรไท่ผิงและตนเองให้เร็วยิ่งขึ้น แต่การปลดหรือแต่งตั้งในตอนหลังๆนี้ไม่มีความสำคัญ เพราะเพียง 2-3 ปีหงซิ่วฉวนก็แต่งตั้งผู้คนให้เป็นเจ้าหรือหวางกันถึงกว่า 200 คน ยังผลให้เกิดความระส่ำระสายขึ้นในบรรดาแม่ทัพนายกองไท่ผิงทั้งหลาย จะอย่างไรก็ตาม ทั้งที่รู้ชะตากรรมของตนดี ไท่ผิงก็ยังคงต่อต้านทหารรัฐบาลอย่างทรหดและเหี้ยมหาญโดยสามารถสู้รบกับกำลังทหารรัฐบาลต่อมาได้อีก 2 ปี อาจกล่าวได้ว่าเป็นเพราะในประการแรกไท่ผิงได้รับความสนับสนุนจากประชาชนส่วนใหญ่ในมณฑลเจียงซูและเจ๋อเจียง เพราะไท่ผิงไม่ปราบปรามประชาชนอย่างโหดร้ายทารุณอย่างทหารรัฐบาล ซึ่งมักสันนิษฐานไว้ก่อนว่า ประชาชนที่ยากจนจะต้องเข้าข้างไท่ผิง และในประการที่2ประชาชนมักจะหวาดเกรงกันอยู่ว่าถ้าทหารฝ่ายรัฐบาลกลับมาปกครองอีก ย่อมหมายถึงปฏิบัติการแก้แค้น ได้แก่การปล้นและฆ่าผู้คนพลเมืองที่ตนสงสัยว่าเป็นฝ่ายไท่ผิงอย่างทารุณโหดร้าย นโยบายหลักในการปราบปรามไท่ผิงของเจิงกัวฟานนั้นอยู่ที่การกวาดล้างไท่ผิงให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดิน ซึ่งก็รวมตลอดไปถึงบรรดาผู้คนพลเมืองที่สันนิษฐานเอาเองว่าเข้าข้างฝ่ายไท่ผิง เมื่อเป็นเช่นนี้พวกไท่ผิงก็ย่อมรู้ชะตากรรมของตนเองดีว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่อย่าหวังเลยว่าจะได้รับความเมตตาไว้ชีวิตถ้าตนยอมแพ้โดยดีปัญหาคงมีแต่เพียงว่าจะได้ตายไปโดยดีหรือไม่หรือยังถูกทรมานอย่างหนักหนาสาหัสก่อนตาย ด้วยเหตุนี้ไท่ผิงจึงต่อสู้กับทหารรัฐบาลอย่างไม่คิดชีวิตถือว่าสู้ก็ตายไม่สู้ก็ตายไม่มีทางเลือกทางอื่นขอสู้ตายดีกว่า ในระหว่างที่กองทัพไท่ผิงยึดหังโจวได้ในตอนปลายปีคริสตศักราช 1861 นั้นได้ระดมกำลังจากหังโจวซูโจวบุกเซี่ยงไฮ้5ทางด้วยกัน กองกำลังปืนเล็กยาวของวอร์ดถูกไท่ผิงโจมตีที่ฟงเซียนจนแตกพ่ายในเดือนมกราคมปีคริสตศักราช 1862 และกองทัพไท่ผิงก็เข้าล้อมเซี่ยงไฮ้ไว้ระหว่างนี้พ่อค้าชาวต่างประเทศกับชาวจีนก็ได้ก่อตั้งพันธมิตรจีนต่างประเทศป้องกันร่วมกันขึ้นโดยมีกองทหารบริติชและฝรั่งเศสเป็นกำลังต่อต้านวอร์ดรีบลุกเข้ามาเซี่ยงไฮ้เพื่อติดต่อกับผู้บัญชาการทหารบริติชและฝรั่งเศส กองทัพไท่ผิงกับกองทหารต่างชาติสู้รบกันอย่างดุเดือดตามบริเวณรอบนอกของเซี่ยงไฮ้ในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม เนื่องจากกองทหารต่างชาติมีปืนใหญ่ไท่ผิงจึงต้องสูญเสียอย่างหนัก การสู้รบระหว่างกองทัพไท่ผิงกับกองทหารบริติชฝรั่งเศสและกองทัพชนะตลอดกาลของวอร์ดดำเนินไปอย่างดุเดือดตามบริเวณรอบนอกเซี่ยงไฮ้ต่อมาจนถึงเดือนเมษายนและพฤษภาคม กองทัพไท่ผิงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้มีผู้คนบาดเจ็บล้มตาย ระหว่างนั้นกองทัพอานฮุยภายใต้การบังคับบัญชาของหลี่หงจางก็ได้ยกมาถึงเซี่ยงไฮ้หลี่หงจางเป็นผู้นำคนสำคัญของฝ่ายรัฐบาลในการปฏิบัติตามแผนยุทธศาสตร์กอบกู้ดินแดนที่เคยถูกไท่ผิงยึดครองหลี่หงจางเป็นชาวเหอเฟยในมณฑลอานฮุยเกิดในครอบครัวเซินซื่อที่มั่งคั่ง ยกย่องเจิงกัวฟานเป็นอาจารย์และได้รับราชการภายใต้เจิงกัวฟานในกองทัพมาโดยตลอด ในฤดูหนาวปีคริสตศักราช 1861 ขุนนางและพ่อค้าชาวจีนได้ขอร้องเจิงกัวฟานให้ช่วยส่งกำลังทหารมาป้องกันเซี่ยงไฮ้ เจิงจึงส่งหลี่หงจางให้กลับไปอานฮุยบ้านเกิดเพื่อจัดตั้งกองกำลังอาสาสมัครต่อต้านไท่ผิงตามแบบที่ตนจัดตั้งขึ้นที่หูหนานหลี่หงจางก็ได้ก่อตั้งกองทัพอานฮุยขึ้นในขั้นต้นมีกำลังคน 7,000 นาย ในเดือนเมษายนปีคริสตศักราช 1862 พันธมิตรจีนต่างประเทศป้องกันร่วมกันในเซี่ยงไฮ้ก็ได้เช่าเรือกลไฟบริติช7ลำให้ทำหน้าที่บรรทุกทหารกองทัพอานฮุย 7,000 คนล่องมาตามแม่น้ำฉางเจียงจนถึงเซี่ยงไฮ้ น่าสังเกตด้วยว่าเรือกลไฟ7ลำบรรทุกทหารซึ่งมีหน้าที่ต่อต้านไท่ผิงก็ได้แล่นผ่านหนานจิงเมืองหลวงสวรรค์ของไท่ผิงบนฝั่งแม่น้ำฉางเจียงมาโดยปลอดภัยและไท่ผิงก็ไม่รู้เลย ข้างฝ่ายหลี่หงจางหลังจากมาถึงเซี่ยงไฮ้ได้เดือนเศษโดยการเสนอแนะของเจิงกัวฟานราชสำนักแมนจูก็ได้แต่งตั้งให้หลี่หงจางเป็นผู้ว่าราชการมณฑลเจียงซู ศึกชิงเซี่ยงไฮ้ระหว่างไท่ผิงกับกองทหารบริติชและฝรั่งเศสกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดทหารไท่ผิงยึดชิงปู้ได้ วอร์ดกับนายทหารบริติชรีบรุดนำกองกำลังทหารจากซ่งเจียงมาช่วยแต่ก็ถูกต่อต้านจนหลบหนีไปทหารไท่ผิงจับเอาเอ็ดวาร์ดฟอเรสเตอร์นายทหารรับจ้างชาวอเมริกันซึ่งเป็นรองแม่ทัพกองทัพชนะตลอดกาลไว้ได้ ขุนนางจีนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนของเจิงกัวฟานเช่นเดียวกับหลี่หงจางคือจ่อจงถางก็ได้กล่าวว่าจากการสู้รบสองครั้งนี้ระหว่างไท่ผิงกับกองทัพชนะตลอดกาลแสดงว่าชาวต่างประเทศก็กลัวกบฏผมยาวมากเท่าๆกับพวกเราเหมือนกันจ่อจงถางเป็นชาวเซียงหยินมณฑลหูหนานเกิดในครอบครัวเจ้าที่ดินที่เป็นนักศึกษาบัณฑิตรับราชการในกองทัพรัฐบาลโดยเป็นนายทหารคนสนิทของเจิงกัวฟานมาก่อน ในปีค.ศ. 1861 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพของกองทัพรัฐบาลในมณฑลเจ๋อเจียงจ่อจงถางต่อสู้กับกองทัพไท่ผิงในเจ๋อเจียงอย่างยืดเยื้อทั้งที่ได้รับความช่วยเหลือทั้งอาวุธและกำลังคนจากชาวต่างประเทศจนในที่สุดก็สามารถกอบกู้ดินแดนส่วนใหญ่ของเจ๋อเจียงคืนมาจากไท่ผิงได้และยึดหังโจวได้ในเดือนมีนาคมปีค.ศ. 1864 หลังจากยึดชิงปูได้ทหารไท่ผิง 60,000 นายก็ได้ล้อมเซี่ยงไฮ้เพื่อบุกเข้าพิชิต ระหว่างพยายามลุกคืบหน้าอยู่นั้นพอดีหงซิ่วฉวนมีคำสั่งมาถึงให้กองทัพไท่ผิงรีบยกกลับไปเมืองหลวงโดยด่วนเนื่องจากกองทัพหูหนานกดดันหนานจิงอย่างหนักเพื่อที่จะเผด็จศึกให้ได้กองทัพไท่ผิงจึงต้องรีบลุดกลับหนานจิงเป็นอันว่าภัยคุกคามเซี่ยงไฮ้จากกองทัพไท่ผิงเป็นอันยุติลงส่วนกองทัพชนะตลอดกาลที่มีชื่อเสียงขึ้นจากการสู้รบกับไท่ผิงในศึกเซี่ยงไฮ้นี้ครั้งนี้ถูกย้ายไปแนวรบด้านตะวันออกของมณฑลเจ๋อเจียงแต่ในการสู้รบกับทหารไท่ผิงใกล้ๆหนิงปอนั่นเอง วอร์ดถูกกระสุนปืนเสียชีวิตยังผลให้กองทัพชนะตลอดกาลต้องถอนตัวกลับเซี่ยงไฮ้ เฮนรี่เบอร์จีวายทหารรับจ้างชาวอเมริกันอีกคนหนึ่งได้เป็นแม่ทัพแทนวอร์ดแต่เป็นได้ไม่นานก็ถูกหลี่หงจางปลดออกจากตำแหน่งเพราะขัดแย้งกับหลี่มากต่อมาตำแหน่งแม่ทัพกองทัพชนะตลอดกาลได้แก่พันตรียอร์ชชาวกอร์ดอนนายทหารช่างบริติชกอร์ดอนนำกองทหารเข้ายึดซูโจวได้ในเดือนธันวาคมปีค.ศ. 1862 แต่มาเกิดขัดแย้งกับหลี่หงจางเมื่อหลี่ประหารชีวิตพวกผู้นำไท่ผิงทั้งที่กอร์ดอนรับรองความปลอดภัยให้แล้ว เมื่อสิ้นปีค.ศ.
1863 หลังจากไท่ผิงต้องสูญเสียเจ๋อเจียงกับเจียงซูแล้ว ทั้งผู้นำลงมาจนถึงพลทหารของไท่ผิงก็รู้ชะตากรรมของตนเองดีว่าอวสานของอาณาจักรไท่ผิงกำลังจะมาถึง จะอย่างไรก็ตามหงซิ่วฉวนไม่ยอมทิ้งหนานจิงเพื่อไปตั้งหลักใหม่อีกทางใต้ตามข้อเสนอของหลี่ซิ่วเฉิง หงซิ่วฉวนคงเชื่อมั่นในภารกิจศักดิ์สิทธิ์ที่ตนได้รับมอบหมายจากบิดาสวรรค์ ครั้นเมื่อที่มั่นสำคัญของไท่ผิงในบริเวณเทือกเขาจงซานนอกเมืองหนานจิงแตกเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปีค.ศ. 1864 ทหารรัฐบาลก็บุกเข้าโจมตีประตูเมืองทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือ นับแต่นั้นวงล้อมของรัฐบาลก็หดแคบเข้าลงทุกทีภายในตัวเมืองก็ขาดแคลนอาหารหงซิ่วฉวนยังคงเชื่อมั่นอยู่ว่า พลเมืองไท่ผิงทุกคนจะสู้จนตัวตายจึงมีคำสั่งให้ชาวเมืองกินหญ้าแทนข้าวโดยตนเองเริ่มกินก่อน เนื่องจากหงมีอาการป่วยอยู่แล้วเมื่อกินหญ้าเข้าไปอาการป่วยก็ทรุดหนักลงประกอบกับไม่มียารักษา หลังจากป่วยหนักอยู่ 20 กว่าวันก็เสียชีวิตในวันที่ 1 มิถุนายน ปีค.ศ. 1864 หงเทียนกุ้ยฟุบุตรชายของหงซิ่วฉวนอายุ 16 ปีได้ดำรงตำแหน่งเทียนหวางแทนพ่อแต่เมื่อทหารรัฐบาลบุกเข้ามาใกล้หลี่ซิ่วเฉิงก็พาบุตรชายของนายหนีออกไปจากเมืองภายหลังถูกทหารรัฐบาลจับได้จึงถูกประหารชีวิตทั้งสองคน แม้ว่าเทียนหวางจะสิ้นชีวิตไปแล้วชาวเมืองไท่ผิงก็ยังคงต่อต้านอย่างทรหดจนแทบไม่น่าเชื่อ ทหารรัฐบาลรุกคืบหน้าเข้ามาด้วยความยากลำบากในวันที่ 4 กรกฎาคมเจิงกัวชวนน้องชายของเจิงกัวฟานสั่งทหารบุกโจมตีทั้งวันทั้งคืนผลัดเปลี่ยนกันโดยไม่ยอมหยุดแต่ไท่ผิงก็ยังคงปักหลักสู้ตายไม่ยอมแพ้ อาณาจักรไท่ผิงเทียนกัวถึงกาลอวสานลงด้วยทะเลเลือดดินแดนส่วนใหญ่ของอาณาจักรจีนตอนกลางมีแต่ความสิ้นหวังเมืองนับร้อยๆมีแต่ซากปรักหักพังชีวิตที่ต้องสูญเสียประมาณ 15-20 ล้านคน พลพรรคไท่ผิงที่รอดชีวิตจากการปราบปรามอย่างโหดร้ายหนีซอกซอนไปตามมณฑลต่างๆทางใต้จำนวนมากเมื่อปราศจากผู้นำแล้วก็ยังคงพยายามต่อสู้อย่างสิ้นหวังกันต่อไป ถึงสิ้นปีค.ศ. 1866 กำลังรบไท่ผิงเป็นหน่วยๆถูกกวาดล้างจนหมดมาตรการปราบปรามกบฏไท่ผิงก็เช่นเดียวกับมาตรการปราบปรามกบฏของรัฐบาลจักรพรรดิทุกราชวงศ์ที่ผ่านมาในเมื่อหัวหน้ากบฏมีแซ่หงทุกคนที่แซ่หงไม่ว่าอยู่ในท้องที่มณฑลใดถือว่ามีความผิดต้องถูกประหารชีวิตผู้ที่ต้องการรอดชีวิตอยู่ต้องเปลี่ยนชื่อแซ่มิฉะนั้นก็ต้องหลบหนีออกนอกอาณาจักร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ